มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าโร่แจ้งความกับตำรวจหลังชาวบ้านรังเกียจค่ะ โดยป้าคนดังกล่าวได้เข้าไปแจ้งความกับรองสารวัตรสอบสวนสภ.พระธาตุซ่อแฮ จังหวัดแพร่นะคะ โดยให้การว่าทุกวันนี้ออกไปไหนก็จะถูกชาวบ้านรังเกียจค่ะ กล่าวหาว่าตัวเราเป็นโควิด สิบเก้า ทั้งที่ไม่ได้ติดโควิดนะคะ และก็ไม่ได้ใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วยแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าญาติติดโควิด สิบเก้า รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้น ทำให้ได้รับความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวันมากค่ะ หากว่าต่อไปนี้นะคะ มีใครมากล่าวหาว่าตนเองติดโควิด สิบเก้า ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข้อหาหมิ่นประมาท วันนี้มาแจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ